ขอโทษนะคะ แต่ฉันมั่นใจจริงๆนะว่าคุณเป็นคนชนแล้วหนีอ่ะไม่ก็เป็นโรคจิตต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆฉันขอโทษนะ
ในคำขอโทษกลับมีแต่ความคิดแง่ลบทั้งนั้นเลย
อ๋อว่าแต่คุณมินโฮอยู่ไหนเหรอคะ
ข้างๆคุณไง เอา
ไหนไหนอยู่ไหน
นั่นไง
แปลว่า ข้างฉันเมื่อกี้ผีเหรอ
เออ
น่ากลัวน่ากลัว ไม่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 
เดี๋ยว
ไม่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 เออคือคือแบบเออ คุณมินโฮไม่ได้น่ากลัวนะคะคือเออคือเออ ดีใจนะคะที่อย่างน้อยได้เจอกันน่ะ โอ้ยไม่ใช่สิคือคือแบบ ไม่ได้จะบอกว่ามันดีที่คุณเป็นแบบนี้นะคะคือคือมัน เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยล่ะค่ะ ทำไงดีน้ำตาไหลเลย
เลือกสักอย่างนะคุณ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยจริงๆเฮ้ย
ไปกันไหมคะค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ